ความเชื่อเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายในเวลาเดียวกัน และสิ่งที่สำคัญมันคือทางรอดทางเดียวมันไม่ใช่ทางเลือก ความเชื่อเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายในเวลาเดียวกัน จริงๆเราอาจจะเป็นคนนั้นอยู่ก็ได้ เคยสงสัยไหมว่าเราทุกคนในที่นี้เข้ามาในตลาดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ้น Forex ที เอฟ เอ็กซ์ หรือแม้ทั้งทองคำหรือแม้ทั้งคริปโตเคอเรนซีก็ตาม ซึ่งบางคนน่ะเรียนมาจากที่เดียวกันด้วยซ้ำมีโค้ชคนเดียวกัน หรือแม้กระทั่งความรู้ที่เราเรียนมา ดันเป็นความรู้เดียวกัน เทคนิคก็เป็นเทคนิคเดียวกัน เพราะฉะนั้นเคยสงสัยป่าว่าทำไมผลลัพธ์ของแต่ละคนในที่เนี้ยของแต่ละคนในที่เนี้ยมันถึงต่างกัน นั่นเป็นเพราะความเชื่อของเราแต่ละคนน่ะมันต่างกัน บางคนน่ะเข้ามาเพราะเชื่อ ว่าตลาดจะทำให้เขารวยได้ ตลาดเนี้ยตลาดพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็น ที เอฟ เอ็กซ์ Forex ทองคำคริปโตเคอเรนซีอะไรก็ตามเขาเชื่อว่าทางเนี้ยทำให้เขารวยได้สำเร็จได้ และสิ่งที่สำคัญมันคือทางรอดทางเดียวมันไม่ใช่ทางเลือก บางคนเข้ามาเพราะว่าคิดว่ามันเป็นทางเลือกไงเข้ามาทำบ้างไม่ทำบ้างหรืออะไรก็ตาม บางคนเข้ามาเพราะว่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างยังลังเลสงสัยกล้าก็กลัวกลัว บางคนไม่มีความเชื่อในตัวเองเลย เห็นเขาทำกันก็แค่อยากทำตาม อ่าบางคนเชื่อมีใครในที่นี้ไหมแบบเชื่อตัวเองมากเกินไปและไม่เชื่อในสิ่งที่แบบโค้ชพูดไม่เชื่อในสิ่งที่เขาสอนแต่แบบเฮ้ยพอเข้าใจแล้วว่าเอ้ยความรู้มันเป็นแบบนี้นะเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเคยรู้แต่มันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้บางคนแบบ เชื่อบางคนเคยเป็นนะแบบเชื่อคนรอบข้างมากเกินไปอะแต่ไม่เคยเชื่อในตัวเองเลยเราเรียนมาเรากำลังเรียนมาในสิ่งที่ถูกต้องอะแต่พอมีใครพูดนิดเดียวเฮ้ยเราเราเชื่อเขาดีกว่าอย่างเงี้ยมาเราก็เลยทำให้ผลลัพธ์มันไม่เท่ากันซึ่งอีกความเชื่อนี่แหละที่มันต่างกันตรงนี้แหละมาเลยส่งผลกระทบโดยตรงกับเป้าหมายของแต่ละคนทำให้เป้าหมายของแต่ละคนมันต่างกันเมื่อเป้าหมายสังเกตไหมเมื่อเป้าหมายของเราแตกต่างกันอะทำให้การลงมือทำของเราอะมันแตกต่างกันบางคนแบบทำเยอะมากเลยบางคนแบบทำน้อยมากเลยอย่างนี้เป็นต้นและการที่เราลงมือทำอ่ะการลงมือทำของเราที่มันต่างกันอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนาะว่าผลลัพธ์ของเราแต่ละคนอ่ะมันเลยทำให้ไม่เหมือนกันเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นแหละครับความเชื่อของเราจะเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความคิดทั้งเป้าหมายทั้งการลงมือทำซึ่งมันจะส่งผลโดยตรงเลยนะกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการแน่นอนทุกวันนี้ความสำเร็จในตลาดหุ้น ที เอฟ เอ็กซ์ Forex Cryptocurrency หรือแม้กระทั่งทองคำก็ตามมันไม่ได้วัดกันที่ใครรวยมากกว่ากันหรือมันไม่ได้วัดกันที่ใครกำไรมากกว่ากันมันวัดกันที่การเติบโตของพอร์ตและการยั่งยืนในตลาดนั้นให้ได้นานมากๆวันนี้ผมมีห้าเทคนิคเลยอยากจะมาบอกห้าเทคนิคนี้จะช่วยให้เรามีความเชื่อที่มันเป็นแบบผู้สร้าง ที่ไม่ใช่ผู้ทำลายข้อหนึ่งเป้าหมายของเราอ่ะข้อแรกเลยนะสำคัญสุดเลยนะเป้าหมายของเรามันต้องชัดเจนมากพอ คำว่าชัดเจนคือชัดเจนขนาดแบบอยากให้มากพออยากได้แบบไหนมันต้องได้ไม่มีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันก็ต้องได้เคยไหมที่วันนี้เราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งมาตลอดทั้งชีวิตเลยและพูดถึงมันในตลอดอยู่ทุกวันนี้แต่วันนี้คำถามคือเราได้ทำอะไรเพื่อสิ่งที่เราอยากได้บ้างหรือว่าเนี้ยเคยพูดลอยๆแล้วแบบคิดลอยๆมาตลอดห้าปีถึงสิบปีบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเลยนะก็ไม่เคยได้สิ่งนั้นเราเคยได้ยินสมการนี้ไหมคือแบบ x เท่ากับ y x มันคือการลงมือทำ y มันคือผลลัพธ์เพราะฉะนั้นการลงมือทำแบบไหนย่อมได้ผลลัพธ์แบบนั้นลงมือทำระดับไหนมันก็ได้ผลลัพธ์ระดับนั้นเช่นกันทุกการลงมือทำของเราเลยนะมันก็มาจากความเชื่อที่เราที่เรามีความเชื่อนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้เราเชื่อแบบไหนผลลัพธ์มันย่อมเป็นแบบนั้นข้อสอง จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เราเคยได้ยินประโยคนี้ไหมจากหนังเรื่อง The Pursuit of Happiness ที่วิล สมิธแสดงมันมาจากฉากหนึ่งที่เขาพูดกับลูกของเขาว่า อย่าให้ใครมาบอกลูกว่าทำนู่นนี่ไม่ได้แม้กระทั่งตัวพ่อเองเมื่อลูกมีความฝันลูกต้องปกป้องมันคนที่เขาทำไม่ได้เขาจะมาบอกลูกว่าทำไม่ได้คนที่ทำอะไรไม่ได้เขาจะมาบอกลูกว่าลูกทำไม่ได้ ถ้าลูกต้องการอะไรจงเอามันมาให้ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเชื่อในศักยภาพตัวเราเอง ระหว่างทางคุณจะไขว่คว้า หรือแม้กระทั่งคุณเจออุปสรรคมากมายก็ตามไม่ว่าจะเป็นเสียงคนรอบข้าง เป็นเสียงในหัวตัวเองหรืออะไรก็ตามไม่รู้เพราะฉะนั้นคุณต้องทะเลาะกับตัวเองให้จบและเมื่อคุณทะเลาะกับตัวเองให้จบจงเชื่อในศักยภาพของตัวคุณเองให้มากพอว่าคุณทำมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อสามสิ่งที่สำคัญเลยนะเราต้องคิดถูกคิดบวกแล้วค่อยคิดใหญ่เพราะคนส่วนมากในตลาดที่เข้ามาในตลาดในตลาดใบนี้ทั้งหมดอะลองสังเกตดูแม้ทั้งพวกเราทุกคนก็ตามเข้ามาในตลาดคือคนส่วนมากคิดใหญ่เข้ามาก่อนคนส่วนมากคิดใหญ่มากๆเข้ามาก่อนเลยเช่นอยากรวยเร็วอยากสำเร็จไวแต่ในทางกลับกันยังไม่มีความรู้ยังไม่รู้วิธีการที่ถูกต้องซึ่งจริงๆแล้วอะเข้ามาเราต้องคิดให้ถูกก่อนถามว่าคิดถูกทำไงหนึ่งคือเราต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องก่อนสองเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปเพราะมันถูกพิสูจน์แล้วมันถูกต้องสามเราต้องคิดบวกให้ได้ สี่อย่าให้ใครมาบอกว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มามันไม่ถูกต้องและอย่าให้ใครเอาประสบการณ์ของเขามาเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในตัวของเรา ข้อที่สี่เลยนะอันนี้สำคัญมากห้าคนรอบตัวเราอยากจะบอกเลยว่าห้าคนรอบตัวเรามีผลมากถ้าวันนี้เอาให้เลือกได้เลยคุณจะเลือกระหว่างเราจะคบคนที่เป็นกลุ่มคนจนหรือเราจะคบกับกลุ่มคนรวยถ้าวันนี้เราเลือกเข้ากลุ่มไหนเรามีโอกาสที่จะเป็นคนกลุ่มนั้นซึ่งเพราะฉะนั้นมันมีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งมันเรียกว่าทฤษฎีค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราใช้เวลาร่วมกันมากที่สุดทฤษฎีนี้เป็นของจิมโรนจิมโรนเขาได้กล่าวไว้ว่าเราทุกคนเนี่ยจะมีผลลัพธ์ชีวิตเหมือนกับคนห้าคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากที่สุดเพราะห้าคนรอบตัวเราหากเป็นคนกลุ่มที่มีความเชื่อเดียวกันมีเป้าหมายเหมือนกัน คนกลุ่มนี้จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน และจะช่วยกันขับเคลื่อนให้เราไปถึงเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันให้ได้เร็วมากที่สุด เพราะฉะนั้นจงเลือกคบคนที่เขามีความเชื่อเดียวกัน มันจะทำให้เราถึงเป้าหมายนั้นได้ ข้อ ห้าสำคัญมากอันนี้วัดผลพัฒนาและทำซ้ำหลายคนอ่ะลงมือทำแบบตะบี้ตะบันทำเลยนะ แต่ไม่เคยวัดผลผลลัพธ์ของตัวเองเลย ว่าที่ทำมามันทำถูกหรือยังมันไปในทิศทางเดียวกันกับเป้าหมายของเราแล้วหรือยังการวัดผลมันสำคัญมาก เพราะการวัดผลจะทำให้เรารู้เลยว่าเราอะทำถูกต้องหรือเปล่า และมันยังมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับเราอยู่หรือเปล่า สิ่งไหนที่จะต้องปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้เราทำได้ดีขึ้น และถ้าเราทำได้มันจะทำให้เรา level up มากขึ้น เราจะเก่งมากขึ้น เพื่อให้มันไปสู่เป้าหมายได้เร็วมากขึ้น เช่นกัน เราจะใช้การวัดผลลัพธ์นี้แหละมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาการลงมือทำและกลับมาทำซ้ำมันอีกครั้งหนึ่งซึ่งการลงมือทำซ้ำในทุกๆ ครั้งอ่ะผลลัพธ์มันจะไม่เหมือนกันเพราะเลเวลเราจะ up ขึ้นไปตลอดเวลา และเพียงแค่ ห้า ข้อนี้แหละ ถ้าเราทำมาได้ความสำเร็จมันจะเข้ามาหาเราในไม่ช้า